สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเรา Channel StepPLAY นะครับ และเราก็อยู่ในไกด์เกมของเกม League of Legends Wild Rift นั่นเองนะครับสำหรับไกด์นี้นะครับก็จะเป็นไกด์ที่ตามปกตามหัวข้อเลยครับว่าเราจะมาแนะนำมือใหม่นะครับในการปักวอร์ดนั่นเองนะครับว่าในเกม League of Legends ใน mobile เนี่ยนะครับมีจุดปักวอร์ดยอดฮิตตรงไหนบ้างนะครับโอเคนะครับ มาเรามาเริ่มกันที่เลนบนกันก่อนครับบริเวณนี้นะครับก็จะมีจุดยอดฮิตที่เรียกได้ว่าใครที่เป็นผู้เล่นสาย support หรือใครก็ได้นะครับที่เลือกเอาเป็นไอเทมเป็นวอร์ดมานะครับไม่ใช่ที่สแกนสีแดงๆนะครับแต่ว่าเป็นรูปวอร์ดอันนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยมาปักตรงนี้เลยครับมี 2 จุดนะครับก็คือมีจุดนี้ นี่เลย จุดตรงเลนตรงนี้ครับนี่ 1 จุดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบริเวณนี้เนี่ยถ้าปักแล้วนะครับเราจะได้มุมในการดูเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างนะครับเห็นปะครอบคลุมเลยนะเห็นไหมมุมนี้เนี่ยเราสามารถจะปักดูได้ว่าฝ่ายศัตรูเนี่ยกำลังกับฟาร์มหรือว่าทำอะไรอยู่นะครับป้องกันตัวละครที่กำลังฟาร์มป่าอยู่เนี่ยออกมา gank ในเลนเราได้นะครับต่อมาครับก็เป็นจุดนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้มุมนี้ครับ นี่ครับ ตรงช่วงแบบว่าพุ่มไม้นี่ครับเราปักไปเลยครับ ปักเอาไว้เพื่อที่จะดูในส่วนของพวกเลนกลางนะครับเลนกลางหรือพวกตัว gank ในป่าทั้งหลายนะครับที่มันจะวิ่งออกมานะครับตรงนี้เนี่ย นะครับ หรือบางตัวเนี่ยอาจเป็นพวกเลนกลางครับอาจจะมาซุ่มตรงบริเวณนี้ได้นะเนี่ยซุ่มตรงนี้ครับรอแบบว่าพอเราแหลมๆออกมานะครับพอ minion เนี่ยมาเริ่มดันออกมาขึ้นมาเยอะๆนะครับแล้วตัวเราอยู่บริเวณนี้นะครับเขาอาจจะออกมา gank แบบวึบเงี้ยวได้นะครับสามารถจะดูตรงนี้ได้นะครับเผื่อมีใครที่แอบซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็เป็น 2 จุดยอดนิยมนะครับที่เรียกว่าไม่เชิงยอดนิยม แต่เป็นเชิงกลยุทธ์นะครับที่ควรจะปักเอาไว้เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นจุดปักรองครับที่เรียกว่ามีความสำคัญรองลงมานะครับก็จะปักก็ได้ไม่ปักก็ได้นะครับแต่ปักก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับเลนบนนะครับก็จะมีตั้งแต่นี้เลยครับจุดนี้ครับ3จุดพุ่มไม้3จุดนี้เลยนี่ฮะ นี่ พุ่มไม้3จุดนี้นะครับถามว่าปักไว้เพื่ออะไรปักไว้เพื่อที่ว่าดูศัตรูที่ว่าจะแอบอยู่ในพุ่มไม้เงี้ยฮะเนี่ย ผมก็เล่นบ่อยนะแบบว่ามาแอบในพุ่มไม้ตรงนี้ครับบริเวณเนี้ยแบบเนี้ยรอ minion ขึ้นมาสูงๆนะครับแล้วก็ออกมาแบบล่อเขาเลยแบบเนี้ย ช้อนท้ายไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับก็ทำได้เหมือนกันนะครับแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการกันเอาไว้ดูว่าใครแอบในพุ่มไม้หรือเปล่าว่านะครับจุดปักรองจุดต่อไปนะครับที่จะแนะนำครับก็จะเป็นบริเวณนี้เลยครับเจ้าหน้าตัวใหญ่นี้นะครับนี่ นะฮะปักไปเลยตรงนี้นะครับถามว่าปักไว้ทำไมปักไว้เพื่อที่จะคอยเช็คดูว่าศัตรูเนี่ยจะมาล่อเจ้าตัวพวกนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าเอาไว้ดูพวกเลนกลางก็ได้นะเลนกลางที่จะวิ่งผ่านมาเพื่อที่จะมาแก๊งเลนบนของเรานะครับแล้วก็สามารถจะดูมุมนี้ได้ด้วยนะนิดหน่อยนะครับสำหรับเลนบนนะครับก็จะมีจุดปักดีๆก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับหากใครพบจุดปักดีๆตรงไหนอื่นๆนะครับก็สามารถจะแนะนำกันมาได้เลยนะครับ ต่อไปครับเรามาดูกันที่เลนกลางกันบ้างนะครับหรือคือ mid lane นั่นเองนะครับเลนกลางหรือ mid lane นะครับจะเป็นเลนที่ค่อนข้างที่จะอาจจะโดน gank ค่อนข้างจะบ่อยเลยครับโดยการจะโดน gank จากพวกตัวละครอย่างเช่นพวกตัวที่แบบว่าฟาร์มป่าอยู่นะครับของศัตรูนะครับแล้วก็เขาก็จะออกมาเนี่ยออกมายืนอยู่บริเวณนี้นี่ครับซอกนี้เลยเนี่ยปะ เขาจะมาหลบตรงนี้ครับรอคอยให้ minion เนี่ยล้วงเข้าไปลึกๆนะครับถูกดันเข้าไปลึกๆแล้วตัวเราอยู่บริเวณตรงกลาง นะครับเราอาจจะโดนเขาออกมาตรงนี้ได้นะครับแล้วก็โดนศัตรูของเลนกลางเนี่ยพุ่งเข้ามาตรงนี้ได้นะครับก็เท่ากับว่าโดนใน2ทางเลยนะครับเนี่ยเจ้าพวกพุ่มพวกนี้อันตรายมากนะครับตรงนี้บอกไว้ก่อนหรืออาจจะเป็นช่วงตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยปะ ช่วงนี้ก็ได้นะถ้าเกิดสมมุติว่ากรณีที่ว่าเราโดนดันกันไปตรงกลางแล้วนะครับอาจจะโดนมาช้อนตรงช่วงข้างๆแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อช้อนข้างหลังเราก็ได้เนี่ยช่วงซอกนี้ก็สามารถที่จะโดนล้วงได้เหมือนกันนะครับ เขาเรียกว่าจุดบอดเนี่ยเปิดกว้างเยอะมากครับตรงนี้ก็โดนได้เหมือนกันนะครับนี่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมาตรงนี้เท่าไหร่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพุ่มไม้พวกนี้มากกว่านะครับเอาเป็นว่าพุ่มไม้นี่คือเป็นจุดหลักเลยที่เขาจะมานะครับอ่ะโอเคจุดปักวอร์ดที่สำคัญนะครับของเลนกลางนะครับเรียกว่าใครเล่น support หรือว่าใครเล่นเลนกลางเนี่ยก็ควรจะมาปักเอาไว้นะครับก็คือบริเวณนี้เลยนะครับนี่พุ่มไม้นี้ครับปักไป1อันครับ ปักไปเลยปึ๊บ กันไว้ดูครับ สองข้างทางนะฮะ ปักไว้เลยครับ จะประมาณนี้นะครับนี่คือจุดปักหลักแบบเด่นๆเลยนะครับที่ว่าควรจะปักเอาไว้นะครับก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับหรืออาจจะขยับออกมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นบริเวณนี้ก็ได้นะนี่เนี่ย ตรงนี้ปักไว้ก็ดีนะครับเนี่ยปะมันจะเห็นค่อนข้างจะกว้างเลยนะครับเนี่ย ครอบคลุมนะ นี่ครับครอบคลุมมากๆนะครับเห็นปะ กว้างเลยครับไม่ว่าศัตรูจะเดินผ่านมาตรงไหนนะครับเราก็สามารถจะเห็นเขาได้นะครับแต่ว่าดวงตาเราเนี่ยต้องคอยจับ minimap เอาไว้อยู่บ่อยๆนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เผลอไปมอง minimap ใช่ไหมศัตรูอาจจะมาตรงนี้ได้นะหลบอยู่นี้ก่อนปึ๊บใช่ไหมแล้วก็ล้วงได้นะครับอันนี้ก็ลองชั่งน้ำหนักเอาดูนะครับว่าอยากจะปักในส่วนของจุดนี้นะครับตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับหรือว่าจะเป็นตรงนี้นะครับอันนี้ก็ลองเลือกเอานะแต่ว่าทั้ง2จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญนะครับในการป้องกันการโดน gank ของเลนกลางเราเลยนะครับต่อมานะครับก็เป็นเลนล่างครับเป็นเลนที่ค่อนข้างที่จะ safe แล้วก็ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับสำหรับจุดปักวอร์ดที่สำคัญนะครับเอาไว้การโดน gank นะครับก็จะมีบริเวณนี้เลยครับนี่2จุดนะครับเห็นไหมจุดนี้นะครับ1จุดปักเลยนะครับนี่ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ครับก็จะช่วยค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับก็จะเห็นตรงบริเวณนี้แบบหมดเลยนะครับ เรียกว่าเป็นจุดที่ศัตรูเนี่ยจะผ่านมาค่อนข้างจะบ่อยกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดครับก็คือตรงบริเวณนี้เลยฮะนี่ ตรงนี้ฮะตรงจุดนี้นะครับก็เป็นหนึ่งจุดที่ดีนะครับที่จะช่วยให้ jungle ของเราเนี่ยสามารถจะมองเห็นได้ด้วยนะครับ แต่ว่าข้อด้อยมันคือมันจะไม่ค่อยกว้างเห็นปะผู้เห็นว่าขอบตรงช่วงแม่น้ำเนี่ยมันแค่ครึ่งเดียวเองนะครับมันไปได้ไม่ไกลนะครับในไม่งั้นเราต้องขยับ นะครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะปักในพุ่มไม้นะครับก็ลองเลือกกันเอานะครับต่อมาก็เป็นจุดรองครับที่จะไม่ปักก็ได้แต่จะปักก็ดีเหมือนกันนะครับก็จะเป็น2จุดนี้เลยนะครับนี่พุ่มไม้ นะครับลักษณะจะเหมือนเลนบนเลยแต่เลนล่างจะมีแค่2พุ่มนะครับ นี่ปักไปเลยนะครับ ช่วยป้องกันการโดน gank หรือว่าพวกศัตรูที่แบบมาแอบซุ่มอยู่ในแบบพุ่มไม้เนี่ยแล้วก็รอแบบว่า ดักโจมตีเรานะครับเวลา minion เนี่ยดันขึ้นไปลงสูงนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดเหมือนกันนะครับที่ป้องกันได้ดีเลยทีเดียว แต่ผมแนะนำว่าให้ปักตรงจุดนี้จะ work กว่าตรงนี้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ศัตรูเนี่ยจะต้องมาแอบตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดการที่เขาจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเห็นแล้วแหละนะฮะถูกไหม นะครับถ้าเขามาเข้ามาลึกอ่ะเราก็จะเห็นแล้วว่าเขาแอบในพุ่มไม้นี่หว่าอะไรอย่างนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับและอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับเลนล่างครับที่ควรจะขึ้นไปปักนะครับก็จะเป็นจุดหน้าของเจ้าตัวนี้เลยครับมังกรนะครับนี่ ปักหน้ามังกรอย่างนี้ไปเลยนะครับหรือว่าเลนล่างเนี่ยอยากจะรอตุ๋ยหรือว่ารอ gank เจ้าพวกตัวคอศัตรูที่กำลังจะมาแบบฟาร์มป่านะครับก็ให้ปักตรงช่วงบริเวณนี้เลยครับนี่ตรงนี้เลยตรงกลางนี้เลยนะครับนี่จุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ไว้สอดส่องเจ้าพวกตัวละคร jungle หรือว่าฟาร์มป่าทั้งหลายนะครับสมมุติว่าเราดูมันเอ้ยเลือดมันน้อยนี่ว่าหรือว่าอาจจะนัดเพื่อนนะครับมา gank ตุ๋ยเจ้าพวกตรงบริเวณนี้ได้นะครับนี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเหมือนกันนะครับที่ช่วยเหลือในเรื่องนี้นะครับอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ขอให้ช่วยกดติดตามช่องของ StepPLAY เอาไว้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะมีไกด์เกมของเกม League of Legends Wild Rift ออกมาแบบเรื่อยๆเลยนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามดูกันเอาไว้ด้วยนะครับตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ